วันนี้เรามาเที่ยวผาโศกกันครับ
ทางไปน้ำตกผาโศกอันนี้เขาบอก ไปเจอนะครับ
ขับรถมาตาม Google Map ก็จะมาสุดถนนที่ตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จอดรถ หลังจากนั้นเราก็เดินมาทางซ้ายตามป้ายนะครับ เพื่อมายังผาโศกนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ เราจะเห็น ส่วนของน้ำตก ตรงนี้นะครับ จากจุดน้ำตกเนี่ยเราสามารถเดินไปต่อได้นะครับ แต่เนื่องจากครั้งแรกพวกเราเดินกันเองนะครับ ไม่มีป้ายบอกทางนะครับ พอพวกเราเดินมาถึงจุดตรงน้ำตกแล้ว พวกเราก็ไม่รู้ว่าเดินต่อได้นะครับ พวกเราก็เดินกลับทางเดิมนะครับ
ตรงนี้น้ำตก
เดินกลับมาที่รถก็เจอคนท้องที่นะครับ ก็เลยสอบถาม เขาก็บอกว่าทางขึ้นเนี่ยอยู่ก่อนถึงน้ำตกนะครับ ให้เดินเลี้ยวขวาขึ้นไปผ่านป่าเข้าไปนะครับ สำรวจทางขึ้นแล้วก็ดูท่าจะรกแล้วก็เดินขึ้นยากนะครับ ประกอบกับฝนตกนะครับ ก็เลยให้หม่าม้ากับเด็กๆรออยู่ในรถ ส่วนผมก็ขึ้นไปคนเดียวนะครับ ขึ้นไปถึงก็จะเจอแท้งน้ำใหญ่นะครับ จากจุดแท้งน้ำใหญ่เนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ผมดันเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งเดินไปเรื่อยๆสักพักก็จะเจอแอ่งน้ำใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่มีทางเดินต่อนะครับ ถึงได้รู้ว่ามาผิดทางนะครับ ก็เลยหันหลังกลับนะครับ พยายามเดินกลับทางเดิมแต่ว่าสองข้างทางก็มีแต่ต้นไม้คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ
ไม่เจอคนละทาง
นึกในใจว่าหลงป่าแล้วเรานะครับ ซวยแล้ว แต่ก็ยังโชคดีนะครับ เดินกลับมาถึงแท้งน้ำใหญ่จุดเดิมได้นะครับ แล้วก็เดินลงมาทางเดิมนะครับ พอมาถึงที่จอดรถเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับ เจอไกด์ท้องถิ่นซึ่งกำลังพานักท่องเที่ยวสองคนลงมาจากผาโศกนะครับ ก็เลยติดต่อคุณลุงให้พาขึ้นไปนะครับ เพราะว่ารู้ได้เลยว่าไปเองไปไม่ถูกแน่ๆนะครับ เพราะป้ายก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ได้ลองขึ้นไปแล้วหลงทางนะครับ และก็ได้ทราบจากคุณลุงไกด์ท้องถิ่นนะครับ ว่าทางเดินขึ้นลงผาโศกเนี่ยมีสองทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือเดินผ่านน้ำตกนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือเดินผ่านป่าที่ผมลองขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ แต่หลงทางนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยวผิดทางนะครับ พอเราขึ้นไปถึงแท้งน้ำใหญ่เนี่ย เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ใช่เลี้ยวขวาเหมือนผมนะครับ แล้วทั้งสองเส้นทางเนี่ยจะไปบรรจบกันด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางเดียวเดินไปถึงผาโศกนะครับ ซึ่งขาขึ้นเนี่ยพวกเราเดินทางผ่านป่านะครับ ส่วนขาลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านทางน้ำตกนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ช่วงที่ไปผาโศกเนี่ยฝนตกตลอดเวลาเลยนะครับ ตกทั้งวันนะครับ ทางเดินก็จะค่อนข้างเดินลำบากนะครับ เพราะว่าเดินยากเดินเหนื่อยนะครับ แล้วก็พื้นลื่นด้วยนะครับ แต่มาช่วงนี้เนี่ยฝนตกนะครับ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยน้ำเยอะผาโศกดูสวยมากเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาหน้าแล้งเนี่ยผาโศกจะดูไม่สวยเพราะว่าน้ำน้อยนะครับ แต่ว่าการเดินขึ้นลงเนี่ยจะง่ายนะครับ หลังจากปีนเขาได้สักระยะหนึ่งก็มาถึงด้านบนแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับบริเวณรอบๆเป็นลานโล่งๆไม่มีป้ายบอกทางเลยนะครับ ถ้ามาเองเนี่ยหลงแน่ๆนะครับ เดินมาถึงบริเวณนี้ก็จะมีแลนด์มาร์กนะครับ เป็นลักษณะหินดอกเห็ดตรงนี้นะครับ เดินผ่านตรงนี้ไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปต่อนะครับ
หลงทางกลับเลย สองคนสามคน
หยุดพักเหนื่อยแวะชมวิวแม่น้ำโขงกันนะครับ
ตามผมรอบแรก แต่ไม่รู้ว่าผม
เราก็ตามไม่ทัน
ไม่รู้ว่าจะไปถึงทางไหนไม่รู้ว่าจะไปผาโสกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้บอกผมไม่รู้
เดินกันต่อนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เพิ่งเห็นป้ายไปผาโศกป้ายแรกตั้งแต่เดินขึ้นมาเลยนะครับ
นี่มีรถจอดอยู่ ตรงนั้นมันเป็นเส้นทางรถขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องเป็น โฟร์ wheel
หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ คุณลุงบอกว่าระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ในการขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ
สองร้อยเมตร
ก่อนถึงผาโศกด้านบนมีห้องน้ำด้วยนะครับ ไปดูกันครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำสามห้องนะครับ สะอาดใช้ได้เลยนะครับ ออกจากห้องน้ำก็เดินไปต่อนะครับ ทางนี้นะครับ จับเวลาตั้งแต่เดินขึ้นมาจนถึงผาโศกเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ โดยระหว่างทางเนี่ยหยุดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นระยะนะครับ แต่ว่าไม่ได้หยุดพักเหนื่อยเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ผาโศก แม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวนะครับ มาชมความงามของผาโศกกันนะครับ ว่าคุ้มค่าไหมกับการเหนื่อยในการขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ช่วงที่มาเนี่ยอย่างที่บอกเป็นหน้าฝนนะครับ น้ำก็เลยเยอะนะครับ ถ้ามาหน้าแล้งเนี่ยน้ำน้อยไม่น่าจะสวยนะครับ ตรงจุดที่น้ำไหลลงสู่หน้าผาเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้สร้างกำแพงปูนนะครับ กันไว้นะครับ เผื่อใครเล่นน้ำจะได้ไม่โดนแรงน้ำซัดไหลตกเหวนะครับ เพราะว่าถ้าไหลตกเหวแล้วเนี่ยดูจากความสูงแล้วเนี่ยตายอย่างเดียวเลยนะครับ เดินสำรวจถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ครบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คุ้มค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าไกด์ด้วยนะครับ <laughs> ค่าจ้างไกด์ขึ้นมาเนี่ยครั้งละห้าร้อยบาทนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ โดยหากเราจะจ้างไกด์เนี่ยเราต้องไปยังอุทยานแห่งชาติผาแต้มก่อนนะครับ เพื่อติดต่อจ้างไกด์นะครับแล้วค่อยมาขึ้นที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงจุดที่เริ่มต้น
มีน้องหมาสองตัว
ของน้ำตกนะครับ
ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ก็จะมีน้องหมาสีดำกับสีน้ำตาลสองตัวมาคอยต้อนรับนะครับ บริเวณนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของน้ำตกผาโศกนะครับ แล้วก็น้ำก็จะไหลไปตามซอกหินนะครับ อย่างที่เห็น ตอนนี้เราก็เดินมาอีกฟากหนึ่งของผาโศกนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝนก็ยังตกพรำๆอยู่นะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ทำให้เย็นสบายนะครับ วิวทิวทัศน์เบื้องหน้าก็ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆเลยนะครับ มองเห็นวิวพาโนรามาเลยนะครับ ขึ้นมาถึงผาโศกแล้วเนี่ยไม่อยากลงไปเลยนะครับ อยากอยู่ที่นี่นานๆเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเดินตามสันปูนไปยังฝั่งนู้นนะครับ ตอนแรกก็ไม่กล้าข้ามไปนะครับ แต่เพราะอะไรถึงกล้าข้ามไปนะครับ นี่ครับคำตอบอยู่ในคลิปนะครับ น้องหมาตัวสีน้ำตาลเนี่ยเดินข้ามมาก่อนนะครับ ทำให้ผมก็เลยกล้าเดินข้ามมาด้วยนะครับ นี่ครับกำแพงปูนที่เจ้าหน้าที่สร้างขึ้นมานะครับ กีดขวางทางไหลของน้ำนะครับ ป้องกันคนตกลงไปนะครับ น้ำเยอะแล้วก็ไหลแรงมากเลยนะครับ บริเวณตรงนั้นก็คือน้ำวนในแม่น้ำโขงนะครับ ดื่มด่ำกับความงามของผาโศกเกือบชั่วโมงนะครับ
ทีนี้กำลังเดินลงแล้วนะครับ ตอนนี้ทางขึ้นลงทางผ่านน้ำตกนะครับแล้วก็ เข้าไปก็จะมาเจอกับเส้นนี้นะครับ ที่เดินขึ้นตอนขาขึ้น ขาขึ้นเดินขึ้นทางแท้งน้ำนะขาลงจากตรงทางน้ำตกนะครับ
ขาลงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เดินถึงด้านล่างนะครับ
พี่ไกด์เราชื่อพี่วิชัยหรือว่าพี่เก๋นะครับ
ฝนตกก้อนหินลื่นนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะบริเวณน้ำตกนะครับ
ตกแล้ว
ระวังลื่นเอานะครับ มีคนมาเล่นน้ำตกด้วยนะครับ เมื่อเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราเดินลงมาใกล้ถึงด้านล่างแล้วนะครับ